สวัสดีครับ สวัสดีปป หกนะครับวันก่อน นะครับครูให้พวกเราลื้อขลุ่ยขึ้นมาแล้วใช่ไหมมาลองเป่ากันแล้วครับนิ้วแข็งไหมครับแสดงว่าเราไม่ได้บริหารนิ้วนะครับเราไม่ได้บริหารนิ้วเพราะฉะนั้น เราต้องบริหารนิ้วด้วยนะครับเด็กๆครับ วันนี้ ครูมีเรื่องมาสอน เรื่องต่อไปที่เราต้องรู้นะครับเรื่องของเสียงสั้นและเสียงยาวเด็กๆครับเรามาจินตนาการกันนิดหนึ่ง ครูมีเชือกหนึ่งเส้น ยาวขนาดนี้ สมมุติเชือกเส้นนี้เป็นเส้นเสียงยาวนะครับเนี่ยยาวอย่างนี้เลยยาวอย่างนี้เลยอ่ายาวอย่างนี้เลย ปุ๊บครูตัดครึ่งฟึบ ตัดครึ่งแล้วแยกออกมา เราจะได้เชือกสอง สองเส้นนะครับได้เชือกสองเส้นแสดงว่า เชือกหนึ่งเส้นนี้ถูกหารออก ให้เหลือสอง ถูกไหมครับอ่าเสียงก็เช่นกันเสียงก็เช่นกันไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีชิ้นไหน เสียงสั้นและเสียงยาวนะครับ เป็นเรื่องจำเป็นที่สุดนะครับเป็นเรื่องจำเป็นมากที่สุดนั่นคือเรื่องของจังหวะนะครับทีนี้จำได้ไหมที่ครูเคยสอนหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่เวลาเด็กๆซ้อมนะครับให้ผู้ปกครองช่วยตบมือให้นะครับเบาๆช้าๆไม่ต้องรีบครับ แล้วดูค่าตัวโน้ต แล้วดูค่าตัวโน้ตนะครับนี่ อักษร หรือว่าตัวโน้ตทางภาษาดนตรี ตัวกลมทุกคนรู้ครับตัวกลมคือมีค่าเท่ากับสี่จังหวะแล้วสี่จังหวะมันเป็นยังไง <laughs> นะครับหนังสือเขาเขียนไว้ครับตัวกลมมีค่าเท่ากับสี่จังหวะเด็กก็สอบท่องไปสอบครับแต่พอพอมา พอเอามาใช้จริงๆเด็กรู้ว่าไอ้สี่จังหวะมันหน้าตามันเป็นยังไงรูปแบบหรือเสียงมันเป็นยังไงมันเป็นอย่างนี้ครับ เสียงมันจะดังยาวเสียงมันจะดังยาวไปเท่ากับสี่จังหวะ คือจังหวะมันจะเดินหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นี่คือคลื่นคลื่นเสียง นะครับตัวขาว ตัวขาวมีค่าเท่ากับสองจังหวะแรกๆครูเรียนดนตรีใหม่ๆนะครับคนครูก็งงเหมือนกันนะครับ ก็อาจารย์บอกว่าให้ท่องไว้ก่อนว่าตัวกลมเท่ากับสี่จังหวะตัวขาวเท่ากับสองจังหวะแล้วสองจังหวะเวลาเวลาเราไปดู ในโน้ตจริงๆมันเป็นยังไงเล่นแล้วเป็นยังไงเล่นอย่างนี้ครับดูตัวกลมมีสี่จังหวะมันดังยาวไปสี่จังหวะเพราะนั้นจังหวะหนึ่งต้องมีจินตนาการในใจนับไว้หนึ่ง สอง สาม สี่หรือมีใครก็ได้ช่วยปรบมือให้นะครับอ้าวตัวขาวหนึ่ง สองหยุดสาม สี่หยุดเห็นไหมครับมันเป็นครึ่งหนึ่งของตัวกลมนะครับดูเส้นนี้ครูกั้นครึ่งไว้ให้แล้วนะครับนี่คือตัวขาว นี่คือตัวขาวนี่คือตัวกลมตัวขาวสองตัวเท่ากับตัวกลมกี่ตัวครับ หนึ่งตัวเห็นไหมครับตัวขาวสองตัวมีค่าเท่ากับตัวกลม นะครับตัวกลมหนึ่งตัวเพราะว่า สองบวกสองเท่ากับ สี่ก็คือเท่ากับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่คือเดี๋ยวครูจะเล่นดูอ่าแล้วครูแถมไปวันนี้ครูให้ เด็กครับครูให้ รูปแบบของโน้ต บนขลุ่ยไปแล้วนะครับครูทำไปให้แล้วนะครับมีตัวโดตัวโดคือปิดหมดครับ ตัวเรจำได้ไหมวันก่อนที่ครูให้เปิดโด เร มีฟาซอนอ่านะครับแค่นี้ก่อน ดูโน้ตนะครับดูดูชาร์ตที่ครูให้ไปครูจะขึ้นชาร์ตไว้ให้ด้วยนะครับ นี่คือครูเล่นโดเรมีฟาซอนนะครับ อ้าวทีนี้มาดูเสียงสั้นและเสียงยาวเด็กครับเปิดนิ้วโดนิ้วเดียวก่อน เสียงยาวเป็นยังไงครับนับในใจหนึ่ง สอง สาม สี่ จบสี่ปั๊บหยุดทันทีนี่คือเสียงยาวต่อไปเสียงสั้นตัวขาว ตัวขาวมีสองจังหวะเล่นแค่สองหยุดแล้วมาเล่นที่จังหวะที่สามใหม่ นี่ครูครูเล่นตัวขาวต่อไปครูเล่นตัวกลม สิ่งที่ควบคุมความยาวของเสียงก็คือตัวนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ประคบสี่หยุดหนึ่ง สอง สาม สี่ประคบสี่หยุดตัวขาวก็เช่นกันประคบสองหยุดแล้วมาเป่าใหม่ที่สามจนกว่าจะครบสี่จังหวะครับ ป หกน่าจะเข้าใจนะครับครูกำลังทวนเรื่องตัวโน้ตอยู่แล้วเราจะเข้าใจดนตรีมากขึ้นนะครับเราจะเข้าใจดนตรีมากขึ้นเอาละครับป หก เล่นทำคลิปมาส่งครูอย่างที่ครูเล่นเมื่อกี้เสียงยาวแล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่แบบเร็วๆไม่เอานะครับช้าๆให้ใครปรบมือให้ก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเป่าให้ครบจังหวะตามที่ตัวโน้ตกำหนดตัวขาวสองจังหวะตัวกลมสี่จังหวะไปแล้วครับสวัสดีครับ